ฮอนคัสเซ่โบ ไฟเออร์เบอร์สตาร์ อ๋อ คุณช่างสวยเหลือเกินพุดดิ้ง อ๋อ อือ อือ บังอาจมารังแกพุดดิ้งจังอย่างนั้นเหรอ เดียเบ้าจัง เฟเบอร์ชัด เฮ้ยกูว่าอย่างนี้มันดูเหมือนกูอีกไอ้ฮะ กูว่าอย่างนี้มันดูเหมือนกูอีกนะ เมื่อกี้ไม่ค่อยเหมือนเลยมันทองเกิน เออผมกูมันเหมือนกูอีกว่ะไอ้ฮะชิบหาย เฮ้ยกูคือซันจิ เฮ้ยโคตรเหมือนเลย ไอ้ฮามันกูเหมือนซันจิอย่างวะชิบหาย เฮ้ยถอดผมมันเหมือนกูอีกอะครับผู้ชม นะ โอเค ไปเล่นเกมกันดีกว่ากูไปเฟรมเบิร์กช็อตซะเหนื่อยเลย
甘みの真骨頂を見せてやる。
สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมท่านอยู่กับผมแป๊ะดูดแหนมเราอยู่กับเรื่องของเจ้าเก่าราเดิมกับแอปพลิเคชัน แอล ดี Player นะครับผมนะสามารถโหลดได้เลยลิงก์ด้านล่าง description นี้ถ้าหากว่าคุณเล่นในโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์มันร้อนคุณก็มาเล่นในแอปพลิเคชัน แอล ดี Player จำลอง Android บนคอมได้นะครับผมลิงก์ด้านล่างก็มีลิงก์โทรศัพท์ก็มีลิงก์กลุ่มก็มีครับผมนะ Fanpage กับพัดเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าขายพวกเออเขาเรียกว่านะรหัสดองแล้วก็รับกลางด้วยนะครับผมนะแนะนำว่าก็ไปหาเขาแล้วก็ดาบครับผมนะเป็นดาบเออโรลอาโซโลนับมีทั้งหมดสี่แบบด้วยกันก็ยังมีอยู่นะครับผมนะเป็นวาโรอิจิมันจิชูซุยซังไดคิเทสึยูบาชิรินะครับผมนะจนครบเลยนะประมาณนั้นเออแล้วก็ขั้นแรกครับผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยครับผมเราอยู่กับเป็นพันโทสโมเกอร์นี้ครับผมนะอ่าอยากเล่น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 ไม่ใช่นะครับผมนะเรามากันที่ตัวละครด้านล่างกันเลยดีกว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมนะไอ้ที่ฝุ่นเต็มเลยความจริงชุดนี้เป็นชุดที่ผมเอามาซื้อมาเพื่อที่จะใส่กราฟหรือว่า ใส่รุจิ ซี พี ศูนย์ นะครับผมแต่ว่าไอ้สีเหลืองที่ผมทาตัวเนี่ยมันยังไม่มายังมาไม่ถึงนะครับผมนะผมปรากฏว่าไปดูใน Shopee แล้วมันยกเลิกครับเขาเรียกว่ามันยกเลิก cancel ทิ้งอะนะครับผมเออมัน cancel order ทิ้งผมก็เลยต้องไปหาร้านใหม่มาซึ่งร้านใหม่ราคาค่อนข้างจะสูงเหมือนกันเราก็ต้องหาไปต่อนะครับผมนะโอเค ตัวละครนี้เลยที่เราจะเล่นกันนะครับนั่นก็คือเป็น Royal Wedding Sanji นะครับผมนะเลเวลร้อยที่เราเปิดได้กันไปแล้วผมก็ทำการ boost หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็จะขึ้น boost สองแหละแต่ว่าผมก็ลองไปเล่นกิจกรรมให้เรียบร้อยแล้วก็คือมันได้มาแค่นี้มันต้องลองกิจกรรมหน้าแล้วน้องๆเขาบอกว่าพี่แป๊ะพี่แป๊ะจะเปิดกาชาอย่างเดียวทำไมทำไมถึงไม่ยอมทำคลิปด้วยผมพูดเลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะโหดมากผมคิดว่าโหดกว่าโรลาอาโซโลอีกด้วยซ้ำนะครับผมนะถามว่าทำไมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเพราะว่าเป็นสายวิ่งสายวิ่งแล้วก็ดวลได้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่เดี๋ยวจะพาไปดูทางแพ้แพ้ทางของสายก่อนนะครับสายก็จะมีสามสายเห็นไหมครับผมนะก็คือเป็น Attacker Defender แล้วก็สาย Getter ก็คือเป็นวิ่งนั่นเองครับผมนะอ่ะส่วนสีที่แพ้ทางก็คือสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินครับผมนะซึ่งโรลาโซโลเนี่ยมันเป็นสีแดงใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นสีน้ำเงินไงเออเวลาคนเอาแชงมาก็เอาไว้ฆ่าหนวดครับผมนะคนเอาหนวดมาก็เอาไว้กระทืบแชงอะไรเงี้ยนะครับผมนะเออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ถูกป่ะคนเอาเรลลี่มาเอาไว้ฆ่าแชงเออประมาณนี้คนเอาหนวดมาเอาไว้ฆ่าเรลลี่แต่มันยากแล้วเดี๋ยวนี้เรลลี่มันเป็นตัวที่ top form แล้วก็น่ากลัวแล้วนะครับผมนะตัวที่แบบว่าโหดมากเลยแล้วก็พวกบิ๊กมัมอย่างเงี้ยครับผมบิ๊กมัมโกรธเนี่ยมันจะโหดมากจริงๆนะครับผมก็คือเป็นสายวิ่งสีน้ำเงินนะครับโหดมากส่วนเหรียญที่ผมใช้ก็คือจะเป็นเหรียญของมันเองเลยนะครับผมนะความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็การใส่ option เหรียญก็คือเพิ่ม damage ครับผมแล้วก็เพิ่ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยเมื่อตัวละครที่สวมใส่เป็น skater หรือว่าสายวิ่งนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นนี่ครับช่างไม้แฟรงกี้ซูเปอร์ของเราเองแห่งวาโนคูนินะครับผมนะก็เพิ่มพลังป้องกันพลังชีวิตและก็อัตราขีนะครับส่วนอุซบนะครับผมนะก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะอันนี้ก็คือได้ใส่โซโลไปครั้งที่แล้วนะครับพลังโจมตีหนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับผมนะส่วนเซตมันก็การ combo การแบบว่าสถานะเหรียญถามว่ามันโอเคไหมมันก็พอใช้ได้นะก็แบบอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาหรือโหดขนาดนั้นนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสายวิ่งอยู่แล้วมันก็ยึดเร็วอยู่แล้วแล้วยิ่งถ้าแบบ boost ไปอีกมันก็จะเร็วครับผมนะมาดูเรื่องของ skill กันกว่า skill แรกก็คือเป็น Skywalk ครับผมหรือว่าเดินชมจันทร์นั่นเองครับผมนะผมบอกก่อนว่าท่าแรกประวัติความเป็นมาก็คือในขณะที่เป็นอันนี้คือซันจิร่าง wedding นะเป็นซันจิร่างใหม่เลยนะครับผมนะร่างที่แต่งงานนะครับตอนที่อยู่ในงานแต่งของบิ๊กมัมครับที่กำลังแต่งกับพุดดิ้งจังนะครับผมนะในขณะที่งานแต่งกำลังโกลาหลน่ะบุตรชายคนที่สามนะครับผมนะของบิ๊กมัมชาลอตไดฟุกุครับผมอ่ะ
บุตรชายคนที่สามตระกูลชาลอตรัฐมนตรีถั่วชาลอตไดฟุกุ
ลูกชายของบิ๊ก
มาทำการจะโจมตีพุดดิ้งจังครับผม
โถโถ
ปล่อยฉันซะ
ทำให้ซันจิเกิดการโมโหโกธาแล้วก็ใช้ท่าเดินชมจันทร์ลอยเข้าไป Flamberge Shot
ฟลัมบาสช็อต
ท่านี้คือมันเป็นสกายวอล์กครับผมแต่ถ้าหากว่ากดท่านี้แล้วเนี่ยไม่มีใครอยู่ข้างหน้าก็จะกลายเป็นการเดินชมจันทร์เหมือนกับ skill ของมันโก้นะฮะที่กดพุ่งไปแล้วนะก็จะทำการ heal นะครับผมนะก็คือสามารถข้ามฝั่งได้เหมือนกันนะมาโก้แต่นี้ก็คือเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็เพิ่ม debuff วิ่งอีกนะครับน่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจะไม่ผิดเออเพิ่ม debuff วิ่งอีกเห็นไหมครับบอกว่าหากสัมผัสศัตรูเนี่ยก็คือ skill หนึ่งความเสียหายติดไฟยาวเก้าสิบ skill โจมตีก็อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะก็แรงอยู่อัตราการเกิดไฟยาวก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเออหากไม่สัมผัสก็คือความเร็วเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้ก็จะโหดเหมือนกันนะ skill นี้ซึ่งมัน delay เร็วมากนะเวลาเรายึดธงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่คุณสมบัติต่อนะครับแล้วก็ด้วยความเร็วที่ไม่มีใครจับได้ครับผมนะ
誰にも気づかれねえ速度で。
skill สองก็คือโจมตีค่อนข้างจะแรงมากหกร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมผลก็คือซัดปิวทำให้กระเด็นตกหน้าผาตกอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมนะสิ่งสำคัญเลยคือชื่อท่าก็คือการใช้ความเร็วแบบที่ไม่มีใครรู้ตัวนะครับผมด้วยความเร็วที่ไม่มีใครจับได้นั่นเองครับผมโดยการที่ใช้ท่านี้ก็คือเขาจะทำการเดินชมจันทร์เข้าไปด้วยความเร็วแสงของซันจิพุ่งเข้าไปซองกาเซ่ใส่บุตรชายคนที่สี่ของบิ๊กมัมครับชาร์ลอตโอเว่นรัฐมนตรีเตาอบนะครับผม
บุตรชายคนที่สี่ตระกูลชาลอตรัฐมนตรีการอบ
ขณะที่โอเว่นกำลังจะต่อยชิฟฟ่อนนะชิฟฟ่อนเนี่ยก็คือซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของตัวเองด้วยนะครับผมนะ
妹をこの手にかけることになるとは。
เขาก็ได้ใช้ท่านี้ครับผมนะพุ่งเข้าไปตอกใส่โอเว่นจนกระเด็น สองกระเซ่แต่เขาไม่ได้พูดนะครับ ไอ้ท่าซองคาเซ่เนี่ยก็คือมันมันเป็นการที่เขาเยี่ยมยัม แล้วก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าครับผมนะเออคุณน่าจะได้เห็นตอนที่เขาซองคาเซ่ใส่ลูฟี่นะครับผมนะปึ้งต่อเข้าที่หัวคือลูฟี่ก็หลับคาตีนนะครับต้องพูดได้เลยว่าหลับคาตีนนะครับ
コンカス！
ไอ้ท่าซองคาเซ่เนี่ยท่าส้นตอกเนี่ยที่เขาได้ใช้ก็ใช้ช่วยแก๊งของเขาด้วยนะครับผมนะเป็นแก๊งวินสโมกกับพ่อของมันนะเออไอ้จัดอะไอ้เหี้ยจัดอะนะครับผมนะพ่อมันโคตรเหี้ยเลยครับผมจริงๆครับผมนะเออแต่แม่งก็แบบยังช่วยนะคือถือว่าซันจิแม่งเป็นคนคนหนึ่งที่แบบมึงโคตรดีเลยนะครับผมนะขออภัยในคำหยาบด้วยกันกูอินเกินไปครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มาดูเรื่องของคุณสมบัติครับผมนะเมื่อชิงสมบัติได้ทุกสองครั้งจะฟื้นฟูพลังชีวิต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเวลาชิงปึ๊บๆคือแบบถ้าเราจุกบ่อยๆเล่นบ่อยๆเนี่ยก็จะดีเลยนะครับผมนะเขาเรียกว่าชิงสมบัติบ่อยๆเนี่ยก็จะตายยากเลยพยายามไม่ชนไม่บวกอย่างเงี้ยครับผมนะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิไม่แสดงผลซ้ำเมื่อพวกเดียวกันในทีมโดน เค โอ อันนี้ก็จะโหดเหมือนกันนะครับผมโจมตีแรงเหมือนกันนะฮะแล้วก็ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบ ครับผมนะเออ
Okay.
อันนี้คือที่ผมบอกเลยว่าความโหดก็คือเวลาเราพุ่งไปแล้วก็ยึดสมบัติเนี่ยย่นเวลา cooldown ของ skill หนึ่งเมื่อชิงสมบัติได้เห็นไหมเวลาเราพุ่งไปปุ๊บเรายึดได้ปุ๊บใช่ไหม skill ก็จะเลยครับผมนะเร็วมากอันนี้ก็จะโหดมากเหมือนกันนะฮะแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตทีมศัตรูนะครับผมเวลาเราอยู่ในธงสมบัติศัตรูก็โจมตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้จะโดนศัตรู เค โอ แต่ก็ยังอดทนได้ก็คือเวลาโดนโจมโดนโดนโจมตีนะถ้าหากว่าไม่ไม่ได้โดนซันซันจิแบบเตะท่า Flame Burst ครับผมนะไม่ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามที่แบบไม่ใช่สถานะไฟนะอย่างเช่นโดนแชงปาดเงี้ยครับผม เลือดหมดเลือดก็จะเหลือหนึ่งนะครับคือไม่ตายนะอันนี้จะโหดมากเอออะไรที่เลือดเหลือหนึ่งก็ตามที่จะโหดเหมือนกันนะไม่มีผลเมื่อ เอช พี เหลือหนึ่งนะเมื่อพลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับผมนะแล้วก็หายมึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเขาจะไม่มึนงงนะครับผมแต่ว่าพลังชีวิตเขาเนี่ยถ้าไม่ร้อยเมื่อไหร่ก็เป็นแมวเหมือนเดิมนะครับโอเคนี่ก็คือเป็นแก๊งของแก๊งทหารเรือของเรานะครับผมนะ rank ที่ผมเล่นก็เป็น rank B นะครับผมโอเคเราเข้าไปกันเลยดีกว่านะครับผม let's go คอนคาเซ่ อะไรของกูไอ้เดินชมจันทร์เฟรมเบิร์ก อ่ะซ้อมมาก่อนซ้อมมาก่อน <laughs> อ้าว ด่านนี้ครับผมอารอนปราเซสครับผมนะต้องบอกได้เลยว่าสายวิ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ยึดธงแรกกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นซันจิตัวเนี้ยแนะนำว่าให้ยึดธงแรกครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันเพราะผมเล่นมาแล้วไงครับผมผมลองมาแล้วนะครับผมก็คือมาถึงเนี่ย skill มันก็จะ delay เหมือนเมาโกรใช่ไหมครับ skill เดินชมจันทร์เนี่ยนะครับผมนะเวลาเวลาพอพอ delay เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ ทำการยึดธงแรกแล้ว delay มันก็จะเต็มพอดีแล้วก็ทำการ warp ไปฝั่งตรงกลางครับผมยึดธงกลางได้เร็วขึ้นนะครับ อ่าพลังทีมเราเท่าไหร่ไม่รู้กูลืมดูโอ้โหมี boost สองทีมเราอ่ะห้าหมื่นมึงตายกูบอกแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมโอ้มี bot หนึ่งตัวอีโรบินนมโตครับผมนะหรือแล้วมีมีเทพลาอินอยู่ด้วยอ่ะเฮียมีซีพีซีโร่อยู่อ่ะใครจะสู้อ่ะเพื่อน เออเดี๋ยวกูยึดเองเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวกูยึดเองเพื่อนเออโอเคไปเลยนั่นแหละมาถึงแล้วก็ยึดธงแรกก่อนเห็นไหมครับผมนะเออเขาจะด่าหรือเปล่าเนี่ยเออยึดธงแรกเสร็จปุ๊บแล้วก็ blink ไปเลยนะครับผมนะ blink ไปฝั่งตรงข้ามซึบมาเห็นไหมครับผมโอเคแล้วก็เพิ่มพลังวิ่งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยึดครับผมนะปลึ้งและทีนี้ก็ดูฝั่งนู้นว่ามีใครเกาะขอบเบาะอยู่ป่ะถ้ามีใครเกาะขอบเบาะมัน blink ไปได้นะ skill นี้คือสมมติว่ามีระยะพอสมควรเนี่ยสามารถ blink ไปหวดเขาได้เหมือนกันเห็นไหมอย่างเช่นโรบินตัวนี้นะเออมันตายแล้วล่ะกูยังไม่ทันได้ blink ไปหวดเลยงามไส้อ่ะอย่างเช่นเขาอยู่ข้างบนเนี่ยผมสามารถ blink ขึ้นไปได้ครับผมนะถ้ายังไม่ผิดนะโอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนค่อยๆคุยกันโอเคเนี่ยอยู่ไกลๆครับผมนะแล้วก็ blink มาได้ครับผมแต่กูไม่ blink ไงกูยึดครับผมนะกูคือไปยึดจันโอชาอยู่แล้วไงเพื่อนจันโอชาครับผมนะโอ้โหเรียบร้อยชนะใส่ใส่หัวใจสี่ดวงครับท่านผู้ชมปอกส้นฟังคาเฟ่แตกเข้าไปอีกหนึ่งอุ้ยทำไมตานี้มันชนะง่ายจังอะครับผมนะเฮ้ยไปยึดยึดคืนก่อนยึดคืนเหรอเร็ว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 ยึดคืนเร็วยึดคืนเร็วยึดคืน <laughs> โอ้โหไอเราก็อุตส่าห์จะให้ยึดคืนครับผมอีเลลี่มันก็ไม่ไปอยู่ในธงอยู่ในธงกับเพื่อนมันยึดได้แล้วอีเวนนะครับผมเพื่อนเราก็ เอ็ม วี พี ไปตานี้นะครับผมนะอือคุณออสเรียแมนคุณออสเรียแมนได้ เอ็ม วี พี ครับผมนะเออพี่โอมาเล่นด้วยวะพี่โอมาเล่นเกมนี้ด้วยเหรอวะ <laughs> คนละเจ้ากันนะครับไปตาต่อไปเลยดีกว่าตาต่อไปกูขอด่านเดิมแล้วกันไอ้ห่าด่านนี้กูยังไม่ทันโชว์ skill จุกไปจุกมาเลยครับผมนะ <laughs> มันจบเร็วจังมาเพื่อนไม่ว่าจะเป็นด่านไหนก็ตามนะครับผมนะอย่างเช่นด่านโคลอสเซียมอะไรเงี้ยก็จะโหดเหมือนกันนะครับเออหุ้ย the suit the suit นี่ the suit <laughs> แดบเข้าไปกูแดบอย่างเดียวเฮ้ยกูชอบแดบเฮ้ยยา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 อาราบาเซตมาโอ้โหเป็นอาราบาตาสเปซไนท์นะครับผมอันนี้ก็สามารถจะโหดได้เหมือนกันนะคือแนะนำว่าพุ่งไปธงสองก็จะโหดหรือว่าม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 าจับธงกลางก่อนแล้วก็ทำการซองคัสเซ่สู้ไปแล้วก็เฟรมเบิร์กยัดไปนะต้องดูว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวละครที่โหดหรือเปล่านะถ้าถ้าเขาเป็นตัวกลางเราก็สู้ได้อยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าอยู่ใน rank เอส เอส อ่ะมันไม่สามารถที่จะทำอะไรอย่างนี้ตามใจชอบได้นะท่านผู้ชมคิดไปก่อนนะบอกไปก่อน มาเจ็ดหมื่นสองทีมเราครับผมนะอือมีครับผมนะอาโอกิจิอ่าของเรามี boost หนึ่งเต็มครับผมนะโอเคหนึ่งคนอย่า boost อย่า boost ขึ้นจึ๊บอ่ะ <laughs> มันง่ายจริงๆเวลาเจอคนที่ไม่ใช่มี boost นะครับผมนะมาถึงก็ dash มาเลยครับผมแล้วก็ทำการเดินชม fucking จันทร์ ฟุบเข้าไปซุบเขาให้โอเคเดินชมจันทร์มาครับผมนะ dash มาไม่มีใครเร็วเท่าเรานะเพราะว่าเราแม่งมีเดินชมจันทร์ไงแล้วก็ยึดจันโอชาแล้วก็สองคัสเซ่ ฮุซ่าโอ้โหดบเข้ามาดิครับโอ้โหหลบแล้วเตะหลบแล้วเตะครับผมนะอีหนูเป็นไงล่ะน้องอะไรอีหนูอะไรอะไรอาทำกับพี่อย่างนี้เหรอ X เล็กเหรอ X เล็กเหรอตาเหี่ยวเหรอครับตาเหี่ยวพี่แยบครับผมนะพี่แยบไปดิครับผมนะตาเหี่ยวทำไรตาเหี่ยวทำไรพี่หลบได้แตกเข้าไปดิน้องเฮ้ยเดินชมจันทร์มาก่อนครับผมนะกูเตะกูเตะครับผมกูเตะอัดครับผมอือกูเตะอย่างเดียวกูเกิดมาเพื่อเตะจริงชีวิตกูนะครับผมกูยึดจันโอชาไปก่อนโจ๊กเขาให้เฮ้ยมีคนมายึดตรงกลางว่ะเฮ้ยต้องอยู่ฝั่งนี้ต้องอยู่ฝั่งนี้ครับผมนะโอเค เจออย่างนี้ก็สองคันเซ่บอ โอกบาลโซกาเลยครับผมนะระวังระเบิดโอ้โหยึดได้พอดีครับผมนะครับผู้ชมกูหนีก่อนละกันครับผมนะโอเคหนีมาก่อนรอจังหวะอ่ามีคนยึดธงสองกูเหรอดีกูเหรอ ได้ดิเฮ้ยเอาดิเฟรมเบิร์กยัดหน้ามาดิอุ้ยเอาโดนแข็ง <laughs> กูเตะจ๊อกเข้าไปกูเตะเฮ้ยเฮ้ยกูโดนโดนไฟใครวะไฟ อี เอส เหรอ อี เอส มันคีเหรอกูเจาะครับผมนะกูเจาะครับผมนะอืมเดี๋ยวกูเจอสองจังหวะอุ้ยเรามี boost เราเจาะแตกครับผมนะแตกเลยเจาะทีเดียวแตกเลยครับผมนะโอเคแดดมาก่อนครับผมนะ สองคัสเซ่เดี๋ยวกูจะคอนคัสเซ่ก่อนครับผมคอนคัสเซ่พอโอ้โหไม่ตายเหรอวะเฮ้ยมึงรอดได้ไงวะเพื่อนกูเจาะไข่แดงครับผมแตกเข้าไปครับผมนะโอเคกูเจาะไข่แดงกูเจาะไข่แดงครับผมนะกูเจาะไข่แดงแตกเข้าไปอีกหนึ่งครับผมนะพลังแห่งเจาะไข่แดงโหดจริงครับผมนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดินชมจันทร์อู้เหี้ยพองตายไคโดเหี้ยพองมาพองมาเดินชมจันทร์เฟรมโอ้โหกำลังจะเฟรมเบิร์กเลยอ่ะคือ ต่อให้ตัวตัวไคโดไม่ boost นะครับแต่ถ้าหากว่ามันกินสาเกเมื่อไหร่เนี่ยมันจะบอก status โหดมากท่านผู้ชม ก็คือมันเป็นตัวตัวหนึ่งที่แบบว่าน่ากลัวเหมือนกันนะต่อให้ไม่ boost แต่ถ้า boost นี่แม่งตีโคตรแรงอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะแม่งขี้ดอกละห้าหมื่นสองจำได้ไหมฮะคือยังไงก็ตายอะครับผมนะมันตียังไงใครก็ตายทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเราก็ทำการเดินชมจันทร์มาก่อนเลยท่านผู้ชม โอเคเฮ้ยฝั่งเรามายึดตรงนี้อ่ะสวยเลยครับฝั่งเรามายึดโอเคเยี่ยมมากอีลูฟี่โอ้แล้วตรงกลางใครยืนมันมึงตายนั่นนะเพื่อน เออมึงตายจริงนะโอเคเดี๋ยวกูไปยึดตรงกลางกูวิ่งผ่าไปเลยปักปักปัก โอเคไปยึดจันโอชาไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าคิดจะมานะเพื่อนอย่าคิดจะมากูรู้กูยึดจันโอชาก่อนครับผมนะคอนคาเซ่โบ โอ้โหโดนไปที่ครับผมนะแตกไปหนึ่งครับผมนะกูเจาะไข่แดงกูเจาะไข่แดงลูฟี่กูมีบูทครับผมอะไรกูไม่กูไม่ตายกูมีบูทอยู่อีหนูฮึไคโดกูเจาะครับผมกูเจาะอ่ะเจาะล้มล้มเดี๋ยวมึงเจอพลังเดินชมจันทร์ Flame fucking burst โอ้โหมันหลบได้มันไม่โดนมันไม่โดนอุ้ยหลบได้ครับผมนะกูเจาะกูเจาะครับผมแตกไปเสียวเสียวไปครับเสียวเสียวไปโอ้โหชนะใส่ใส่หัวใจสีดวงเพื่อนเราแม่งยึดให้นะครับผมนะโอ้โห สุดๆตานี้ ดักเข้าไปครับผมนะ เอ็ม วี พี วัน บี เอฟ เย่ครับผมนะ PDN นั่นเองครับผมมันโหดจังวะทำไมกูโหดจังวะ ใน rank B กูเก่งอยู่แล้ว เออในไม่ไม่ว่า rank ไหนนี่กูเก่งอยู่แล้วครับผมนะกูมันคือเทพลายอินไงท่านผู้ชมเออโอ้โห คิวไปแปดเลยเหรอแป๊ะมึงบ้าเปล่าล่ะ งามซ้ำเออโอเคไปต่อนะครับตาต่อไปเลยครับท่านผู้ชมอาลองปักเศษมาดิเพื่อน ขออาลองปักเศษหน่อย อ่า สมพรปากครับผมนะอาลองปักตาแปดหมื่นห้าทีมเราครับผมนะ อุ้ยมีแชงด้วยทีมเราครับผมบูทหนึ่งด้วยครับโอ้หกหมื่นก็น้อยกว่าเราดีเพราะเรามีบูทไงของเขาไม่น่ามีบูทนะเนี่ยของเขาของเขามีบูทหนึ่งอยู่คุณซูปาอะไรซูปาเหรอคุณแจ็คมาก่อนเลยครับผมนะไม่ต้องมีใครมายึดกูยึดเองเพื่อนโอเคปะยึดจันโอ fucking ชาครับผมนะแล้วก็ เดินชมจันทร์มาก่อนเลยเบาๆอุ้ยมีคนแม่งเดินชมจันทร์มาก่อนกูเดินชมจันทร์มาก่อนกูสอนคาเฟ่บรอกเข้าไปแตกอีกครับเออมึงกับตัวปลอมกูกับตัวจริงอะไรว้าวมึงพรสารหกประการใส่กูเหรอยึดจันโอชากันละกันเห็นไหมดูสังเกตครับ delay ซึบเห็นไหม delay จะขึ้นมาเลยครับผมนะ delay จะเด้งขึ้นมาเลยครับผมเดี๋ยวเขาจะวัดเดินชมจันทร์อีกเรากูเดินชมจันทร์ไปมึงไม่ยึดกูยึดเองละกันเขาแทนที่เขาจะยึดตรงนี้ก่อนนะแทนที่มึงจะยึดตรงนี้ก่อนนะอุ้ยกูมึนมึนโดนโดนส้นตอกโดนส้นตอกอ่ามึงมาทั้งพี่ทั้งน้องเลยเหรอคอนคาเซ่โบรครับผมนะมันหลบได้อุ้ยโดนโดนยังโดนอยู่กูเจาะไข่แดงกูเจาะไข่แดงครับกูเจาะไข่แดงกูเจาะไข่แดงแตกเข้าไปครับผมโอเคไปยึดจันโอชาชนะใส่ใส่หัวใจสี่ดวงนะท่านผู้ชมอะไรวะน่าทำไมกูชนะง่ายอย่างวะน่าเฮ้ย เฮ้ย มึงทำหน้าที่กันหน่อยดิ เออนั่นแหละไอ้ห่าอุ้ยไอ้ห่านั่นไปยังไงวะน่ะมึงคิดอุ้ยอุ้ยบิ๊กมมไอ้บิ๊กมมมึงเอากูเหรอโอเคกูกลับก่อนละกันกูไม่อยู่หรอกอุ้ยเชี่ยมกูติดแง้มแง้วไอ้สัตว์เออมึงเล่นงี้กูเหรอฮะคอนคาเซ่ บอกเขาให้แตกเข้าไปดิครับพี่น้องบิ๊กมมเหรออีบิ๊กมมแล้วไงล่ะอีหนูเอ้ยสวยสวยมากเพื่อนยิงจะโดนชาไปเฮ้ยไอ้นั่นมันชิวเลยอะโอ้โหมันชิวเลยห่างพุ่งไปพุ่งมาเลยกูไม่ได้พุ่งไปพุ่งมาแบบแม่งเลยครับผมเนี่ยเออเพื่อนเราดักหน้าฐานนะครับกูก็ชิวกูก็มายึดคืนได้ไม่เป็นไรแหละเพื่อนกูชิวอยู่แล้วเพื่อนเอ้ยโอเคมึงยึดไปแล้วมึงจะ warp กลับมึงก็ warp ไปน่ะมึงดูกูด้วยเออมึงพุ่งมาเลยกูชอบนั่นแหละไอ้ห่าเฮ้ย Flame Burst บรแม่งหลบได้ครับผู้ชมแม่งโคตรโหดเลยครับผมคอนคาเซ่โบ วู้สะใจว่ะครับผู้ชมงามไส้โอ้มีมีเพื่อนเรายึดซีละโอ้โหมันมันยึดตรงนั้นหน้าบ้านสงสารมันมากเลยแชงอ่ะมันเอามันเอามัน มันรับมือกับแชงไม่ไหวครับผู้ชมนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเรากำลังจะชนะแล้วอ่ะครับผู้ชมครับผม อู้ชนะใส่ใส่หัวใจแปดดวงครับผมนะอีแชงไปไปตีเขาอีกโอ้โหอย่างนี้กูก็ต้องขอคาเฟ่ต้อนรับหน่อยโอ้แตกเข้าไปครับผมนะวู้ โคตรเถื่อนเลยว่ะไอ้แชงมึงเถื่อนมากครับผู้ชมโอ้โหดูดิ เดินชมจันทร์ฟุบมาโอ้โห ยัดเข้าไปครับผม โอ้โหมันสุดจริงๆครับผู้ชมนะฮะ เอ็ม วี พี แชงแน่นอนมันฆ่าไปสิบอะท่านผู้ชมมันจะไม่ให้ไม่ให้นี่ได้ไงไม่ให้ เอ็ม วี พี ได้ไงครับผมมันเถื่อนมากลูกรัก โอ้โหโคตรดิบเลยครับเพื่อนเราสิบเอ็ดตัวครับผมนะกูยังฆ่าแค่หกอะครับผมนะโอ้โหสุดมากครับผู้ชมคือมึงโหดมากครับแชงคนนี้นะถ้าหากว่าเป็นคนใดดูคลิปนะผมชมคุณเลยคุณโหดมากครับผมใน rank B เนี่ยคุณมันเป็นแบบผมเลยโหดมากใน rank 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 B <laughs> โหดจริงๆนะฮะเอาง่ายๆครับผมนะคลิปนี้ก็เพียงแค่คุณกด like Subscribe นั่นก็หมายความว่าคนนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนอยากให้ผมทำตัวละครอะไรในเกม One Piece Bounty Rush อีกคุณสามารถที่จะคอมเมนต์ไปได้และบอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้อยู่แล้วแหละผมเห็นคอมเมนต์ทั้งหมดแล้วแหละผมนั่งอ่านอยู่เออผมชอบอ่านคอมเมนต์นะครับผมนะเพราะว่าคอมเมนต์เราอ่านแล้วเราก็ได้กำลังใจเยอะนะจากพี่เลี้ยงน้องนะครับผมนะที่เขามาดูเราให้กำลังใจเรานะครับผมขอบคุณมากเลยผมชอบนะครับคอมเมนต์ที่บอกว่าชอบคลิปนี้จังเลยชอบคลิปนี้จังเลยนะผมชอบพี่แป๊ะเล่นวันพีซมากๆเลยครับอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกดีใจมากขอบคุณมากๆเลยที่ผมทำแล้วก็มีคนชอบนะครับผมนะ ก็ง่ายๆเดี๋ยวจากลาไปก่อนนะครับผมนะบอกกันละกันนะอยากให้ผมทำอะไรครับเจอกันครับสวัสดีครับ The สุด
ฉันเหมือนกับคนที่ตาย วันที่ไม่มีเธอทำไมกูเจ็บช้ำ กูนั่งฟังเพลงรักเพลงอกหักแม่งทุกวัน น้ำในตาของกูมันไหลออกมาทุกๆคำยังคิดถึงเธอตลอดเธอแม่งมุดหัวอยู่แห่งวันไหนกันกูพร่ำเพ้อถึงเธอตลอดเวลา ช่วงชีวิตที่ได้